คลองบางหลวง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นับว่า มีอายุที่ยาวนาน การเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ขึ้นอยู่กับสภาพของเศรษฐกิจและสังคมนั้นๆ หลายแห่ง ถูกครอบงำ และอีกหลายแห่งก็ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ชุมชนตลาดน้ำคลองบางหลวงนี้ เป็นชุมชนที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก แต่ก็สามารถรวมตัวกันได้ โดยใช้ศิลปะสมัยใหม่ ผสมผสาน ทำให้เกิดความกลมกลืนทางวัฒนธรรม ผู้คนที่มาเยือนแห่งนี้ ล้วนแต่อยากมาสัมผัสกับวิถีชีวิตดั้งเดิม พร้อมกับความสะดวกสบาย ที่ได้รับการสร้างสรรค์จรรโลง ให้มีความสวยงาม น่าพักผ่อนหย่อนใจ และมีความเป็นวิถีธรรมชาติของชุมชน การที่เราตากตรำทำงาน มีความเหนื่อยล้า จากการจราจร จากความร้อน จากทุกสิ่งทุกอย่างที่วุ่นวาย เราสามารถมาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ ได้อย่างสบายใจ
ตรงนั้นอ่ะ มันเป็น
แม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่ก็รู้สึกดีต่อใจ ที่ได้มาพักผ่อนณบริเวณ หรือสถานที่แห่งนี้ แม้วิถีชีวิตสมัยใหม่ จะเข้ามา มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ในชุมชน แต่การดำรงชีวิต ที่เรียบง่าย ก็ยังคง สืบเนื่อง เรื่อยมา ผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างประเทศ ทั่วโลก ต่างก็มาเยี่ยมวิถีชุมชนแห่งนี้ สัมผัส ศิลปวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ วิถีดำรงชีวิต ที่สืบเนื่องเรื่อยมา